สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะเป็นคำประพันธ์นะคะประเภทบทร้อยกรองนะคะ ในเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันก่อนนะคะครูโบมีนิทานมาเล่าให้ฟังนะคะ โลกนี้มีแต่การบ้านนะคะเด็กหญิงมะปรางคิดขณะที่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำการบ้านวิชาภาษาไทยได้อย่างไร เวลาก็น้อยนะคะเธอคงไม่สามารถทำให้เสร็จก่อนกำหนดอย่างแน่นอน วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อนประจำสัปดาห์นะคะแต่มะปรางเนี่ยไม่ค่อยได้พักผ่อนเพราะต้องรีบทำการบ้านหลายวิชาเลยค่ะทั้งคณิตศาสตร์นะคะภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย ฉันจะทำยังไงดีนะ มะปรางคิดไม่ออกนะคะแม้ว่าเธอเนี่ยจะชอบเรียนภาษาไทยนะคะ แต่ว่าการบ้านวิชาภาษาไทยก็ไม่ใช่เรื่องกล้วยๆเลยนะคะ คุณครูนะคะสั่งให้ไปแต่งกลอนสอนใจคนละหนึ่งเรื่องค่ะ ถึงกระนั้นนะคะเธอเนี่ยก็ตั้งใจตั้งแต่แรกนะคะว่าจะทำให้เสร็จภายในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ แต่เมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเธอก็ทำไม่เสร็จนะคะก็เลยนำกลับมาทำต่อที่บ้านนะคะ คำสั่งของคุณครูเนี่ยบอกไว้ว่าจะแต่งเรื่องอะไรก็ได้นะคะขอให้เป็นสุภาษิตสอนใจก็แล้วกัน มะปรางเนี่ยนึกถึงคำสั่งของคุณครูนะคะ คุณครูนะคุณครู แม้มะปรางนะคะจะรักคุณครูมากแค่ไหนนะคะแต่ขณะนี้นะคะเธอกำลังท้อใจนะคะจึงเดินรำพึงรำพันไปนะคะจนคุณยายเนี่ยซึ่งนั่งอยู่ในบ้านนะคะ พูดกับมะปรางว่ายายเนี่ยเวียนหัวแล้วนะคะ มะปรางก็เลยแก้ตัวกับคุณยายไปว่ามะปรางเนี่ยคิดไม่ออกนะคะ มะปรางนะคะเป็นเด็กกำพร้าแม่นะคะเธออยู่กับยายเพียงแค่2คนนะคะเวลามีปัญหาเรื่องทำการบ้านไม่รู้จะถามใครดี คุณยายก็เลยแนะนำว่าไปหาเพื่อนสิไปปรึกษากับเพื่อนๆนะช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าคิดคนเดียวไม่ได้ก็ต้องมีเพื่อนช่วยกันคิด คำพูดของยายนะคะทำให้มะปรางเนี่ยคิดได้นะคะเธอนึกถึงชาลีขึ้นมาทันใดนะคะ ชาลีเนี่ยมีเพื่อนเป็นผู้รอบรู้นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยก็คือเด็กชายผมแกละนะคะผู้มาจากโลกวรรณคดี .com นั่นเองค่ะ บางทีผมแกละเนี่ยอาจจะช่วยเธอได้ก็ได้นะคะ มะปรางยิ้มอย่างดีใจนะคะ รีบขออนุญาตยายนะคะ ไปหาชาลีนะคะ ซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เมื่อไปถึงก็พบชาลีนั่งหน้าละห้อยอยู่หน้าบ้าน เมื่อไปถึงนะคะมะปรางนะคะ ก็ถามชาลีนะคะว่าเธอไม่สบายหรือจ๊ะชาลี ชาลีก็ตอบว่าเปล่านะคะ แต่ว่าฉันเนี่ยแต่งกลอนไม่ได้ ฉันนึกไม่ออกเลย เวลาเรียนในชั้นเรียนนะ คุณครูก็แนะนำแล้ว แต่ว่าพอต้องมาทำเป็นการบ้านเนี่ยให้ฝึกแต่งเอง ฉันแต่งไม่ได้ มะปรางก็พูดเสริมไปอีกนะคะ ว่าฉันก็เหมือนกัน ทั้งคู่ก็หันมาปรับทุกข์กันนะคะ แล้วก็พูดว่าแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ มะปรางก็ตอบไปว่านี่แหละที่ทำให้ฉันต้องมาหาเธอ เราไปหาผมแกละกันเถอะ ฉันคิดว่าผมแกละน่าจะช่วยเราได้ พอได้ยินมะปรางพูดอย่างนั้นนะคะ ชาลีก็ยิ้มออกมาได้นะ ใช่สิ เขาลืมผมแกะเสียสนิทเลย เรื่องแค่นี้ผมแกะต้องช่วยได้แน่นอน ทั้งสองคนนะคะไม่รอช้า ชาลีเนี่ยชวนมะปรางเข้าไปในบ้านนะคะ เขารีบเปิดคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วเข้าเว็บไซต์โลกวรรณคดี .com นะคะ หรือว่า www โลกวรรณคดี .com รอไม่ถึงอึดใจนะคะ ผมแกละก็ควบม้าก้านกล้วยมาทักทายด้วยน้ำเสียงสดใสนะคะ สวัสดีจ้าชาลี สวัสดีจ้ามะปราง วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ เด็กชายผู้ขี่ม้าก้านกล้วยเนี่ยทักทายด้วยน้ำเสียงใส ชาลีกับมะปรางนะคะ ทักทายตอบไปอย่างหงอยๆ ทั้งคู่เนี่ยยังคงทำหน้าละห้อยพอๆกัน ดูท่าทางพวกเธอจะไม่สบาย ผมแกะนะคะสังเกตได้แล้วก็ถามกลับไปว่าเป็นอะไรกันหรือจ๊ะ มะปรางรีบตอบไปว่าฉันทำการบ้านไม่ได้ ชาลีก็เหมือนกัน เราจึงมาหาเธอไงล่ะ ให้เธอช่วยแต่งกลอนสุภาษิตให้จะได้ไหมจ๊ะ ผมแกะก็ถามว่าทำไมพวกเธอไม่แต่งกันเองล่ะ ชาลีก็ตอบว่าก็อยากแต่งเองเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลย ผมแกะก็พูดไปว่าก็เลยมาขอให้ฉันช่วย แต่ฉันก็ช่วยได้แค่บางเรื่องเท่านั้นนะ ผมแกะพูดนะคะ รอสักครู่ก็แล้วกัน ทั้งชาลีและมะปรางนะคะ ต่างยิ้มด้วยความดีใจ เด็กชายผมแกละหายไปจากจอคอมพิวเตอร์ชั่วขณะ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ปรากฏตัวหนังสือเคลื่อนขึ้นมาช้าๆ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กสิกิจพณิชยการงานมีเกียรติ อย่าหยามเหยียดพาลหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผลัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับไส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคร่ำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอย ชาลีกับมะปรางนะคะ อ่านกลอนในจอคอมพิวเตอร์ตามไปพร้อมๆกันนะคะ พออ่านจบมะปรางก็หันมามองหน้าชาลีอยู่พักใหญ่ มีอะไรเหรอจ๊ะมะปราง ชาลีสงสัยในท่าทีของเพื่อน ทำไมเธอเอาแต่จ้องหน้าฉันล่ะ เธอเข้าใจความหมายของกลอนบทนี้ไหม มะปรางถาม ลองอ่านบทแรกดูสิ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ ชาลีก็พยักหน้านะคะ แล้วตอบว่าเข้าใจ ฉันพอเข้าใจอยู่ว่าบทกลอนนี้กล่าวถึงเรื่องอะไร ผมแกะเอากลอนนี้มาให้อ่านเพื่อบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ มะปรางเงียบไปนะคะ เพราะกำลังใช้ความคิด เธอกลับไปอ่านกลอนในจอคอมพิวเตอร์อีกครั้งนะคะ เป็นทำนองเสนาะ ชาลีก็อ่านคลอตามเบาๆ อ่านจบมะปรางก็รีบหันมาบอกกับชาลีว่า ฉันจะกลับบ้านแล้วนะชาลี ชาลีสงสัย ทำไมถึงรีบกลับล่ะ ไม่รอให้ผมแกละกลับมาก่อนหรอ มะปรางก็ตอบไปว่าไม่รอแล้วล่ะ ฉันจะรีบกลับไปแต่งกลอนส่งครู ไม่ต้องรอผมแกะช่วยอีกแล้ว ชาลีก็ถามว่าก็เธอแต่งกลอนไม่ได้ไม่ใช่หรือ อย่าลืมสิ ชาลีบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างไรล่ะ มะปรางตอบด้วยน้ำเสียงสดใส ก่อนขอตัวกลับบ้าน ปล่อยให้ชาลีนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อีกพักใหญ่ แล้วชาลีก็ลงมือแต่งกลอนด้วยตนเอง สรุปแล้วนะคะ ผมแกละเนี่ยต้องการให้มะปรางกับชาลีนะคะ พึ่งพาตนเองก็คือช่วยเหลือตัวเองนะคะ ไม่หวังที่จะรอความช่วยเหลือจากใครนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ การแต่งคำประพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทร้อยแก้วหรือร้อยกรองนะคะ มีจุดประสงค์ในการแต่งแตกต่างกันนะคะ บางเรื่องเนี่ยแต่งเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ส่วนบางเรื่องนะคะ แต่งขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องบางเรื่องนะคะ แต่งเพื่อบันทึกเหตุการณ์ และบางเรื่องนะคะ แต่งขึ้นมาเพื่อเป็นคติสอนใจค่ะ คนไทยนะคะ เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนมาตั้งแต่เดิมนะคะ โดยนำสุภาษิตนะคะ ก็คือถ้อยคำที่กล่าวถูกต้องดีงามอยู่แล้วเนี่ย มาแต่งเป็นคำประพันธ์ร้อยกรองไว้เป็นคติสอนใจนะคะ กลอนอธิบายสุภาษิตนะคะ มีชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ผู้แต่งก็คือเพิ่มสวัสดิ์วรรณกิจนะคะ รวบรวมไว้ในหนังสือบทประพันธ์อธิบายสุภาษิตนะคะ แม้จะเป็นของเก่าแต่งมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยยังทันสมัยและใช้ได้กับทุกคนค่ะ โดยผู้แต่งนะคะได้นำพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถนะคะ ซึ่งเป็นภาษาบาลีนะคะ แปลเป็นภาษาไทยว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ โดยนำมาแต่งอธิบายความนะคะ เป็นร้อยกรองเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะคะ ใช้เป็นคติสอนใจให้ผู้อ่านเนี่ยนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเป็นบทร้อยกรองประเภทกลอนนะคะ บทหนึ่งเนี่ยจะมี4วรรควรรคละ 8-9 คำนะคะ ระหว่างวรรคก็จะมีสัมผัสตามกำหนดนะคะ สามารถแต่งให้ยาวกี่บทก็ได้นะคะ แต่ต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจบลงแล้วนะคะกับเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วคุณครูโบจะหาคลิปที่เป็นการอ่านแบบทำนองเสนาะมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้จบลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ